สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะนี่ตอนนี้ก็มีปูนานะคะ จะทำอะไรกินดี เอฟ ซี บอกมา ยายว่าจะแกงดีไหม ซื้อทั้งหมดนี้ห้าสิบบาทเขามาขายให้เมื่อกี้นะคะนี่เป็นทุกตัวนะคะ ยายจะทำอะไรกินดี โอ้ยเฮ็ดหยังกินนอ เยอะมากกิโลกว่านะคะนี่ห้าสิบบาท ตัวเมียเยอะมากเลยนะคะนี่ ว่าจะดูแช่น้ำปลาดีไหม จะแช่น้ำปลาดีไหมคะ เอฟ ซี ตัวเมียเยอะมาก นี่นะคะปูนาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะนี่ จะทำอะไรกิน ตัวเล็กมันเดี๋ยวยายจะ แกงเนาะ เดี๋ยวจะทำแกง ดีไหม แกงอ้อใส่ใบอีออม ตอนนี้จะล้าง ล้าง ล้างก่อนนะ เอฟ ซี ล้างแล้วก็ จะดอง มันขึ้นมาเร็วมากเลย โอ้โหเมื่อกี้มันวิ่งหนี วิ่งตามก็ไม่ทัน ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวมันจะหนีบมือ โอ้โห ล้างเสร็จแล้วก็แช่ไว้อีกทีนึง ว่ายายจะดองนะอีกที มันขึ้นมาแล้ว ตัวเมียเยอะมาก เดี๋ยวจะแกงกินอยู่ ปูนา ใครจะไปขุดปูนากับไปเด้อพี่น้องเลย ทีนี้ก็จะแช่น้ำไว้ให้มันคายดินก่อน อันนี้ล้างสะอาดแล้ว ขึ้นเร็วมาก หนึ่งกิโล แช่มันคายดินแป๊บหนึ่งเดี๋ยวยายก็จะเอามัน ดองน้ำปลานะคะแล้วยายไอตัวเล็กๆยายก็จะแกะแกงนะคะให้มันคายดินนิดหนึ่ง เพราะว่าเพิ่งเอามาเนาะ มันไม่ตายง่ายๆนะ เอฟ ซี มันวิ่งทุกตัวเลยโอ้ยกลัวหนีบมือ นี่ตัวเล็กๆอย่างนี้จะแกง จะตำ แกงใส่ต้นหอมผักชีลาว เดี๋ยวยายจะแกงให้กิน แล้วก็ใส่ผักกระจ้อนด้วยเนาะ มันไม่ตายง่ายๆนะ อันน้องติวเตอร์นะคะตอนนี้มาเป็นกำลังใจให้ย่าแต่ กำลังใจให้ย่าบอกไหนน้องกินอะไรวะ
อื
อู้
มแกงปูนา
น้องติวมาน้องติวน้องน้องโปรแกรมนะคะพี่ติวอยู่กรุงเทพนะคะตอนนี้มาเป็นกำลังใจให้ย่าแกงปู คนหล่อวายเอาไหมเอาไหมเอาไหมวาย อุ้ยหล่อจังเลยวาย
อืมให้ใส่
ทำอะไรใส่ย่า ย่าแต่มาให้กินด้วยนะ สวัสดีย่าก่อนสวัสดีย่าแต่ก่อนสวัสดีครับก่อนเดี๋ยวย่าจะใส่แกง ย่าจะใส่แกง ย่าจะใส่แกงน้องกินไม่ได้นี่กินไม่ได้ตะไคร้ลูกตะไคร้ นี่ของกินน้องอยู่นี่
เดือดแล้วเดือดแล้วเขาใส่
นี่ นี่เด้อแกงปูสิใส่ผัก ก็มีต้นอะไรนะ อ่าอันนี้นะคะมียอด ยอดฟักทองแล้วก็กวางตุ้งที่ยายจะแกงใส่แล้วก็พริกปั่นนะคะนี่บริ แม่ค้ารุ่นใหม่บอบอบอตามเด้อ
ค่ะ
อืมกี่ข้านแค่นี้แหละเดี๋ยวสิเมื่อกี้ยายพูดผิดไปเด้อ เมื่อกี้ยายพูดผิดยายพูดใหม่
เออ
ไม่ได้ตำปั่นเอง
หยุดหยุดหยุดก่อน
นี่นะคะยายจะเทเครื่องแกงใส่แล้วนี่นะคะ
ยกสูงสูงกว่านั้น
เพราะว่ายายปั่นเอาไม่ได้ตำนะคะยายพูดผิดตอนแรกอันนี้น้องสาวนะคะช่องยายสอนยายก่อนเด้อพี่น้องยายกลับมาอยู่บ้านน้องสาวเด้อนี่กวางตุ้งแล้วก็ยอดฟักทองนะคะแล้วก็มีอะไรผักชีลาวแล้วผักผักอีออมหรือผักขะแยงนั่นแหละ
ให้น้องตกให้น้องตก อ่ะ
เด้อพี่น้อง นี่เด้อ ยายจะตักใส่นี่นะคะ
ไอ้ยอดมัน ยอดผักทองมายอดหมดนะ
อันนี้ ของอร่อยนะคะนี่นี่ของอร่อยหนึ่งช้อนนะคะ พอแล้วก็น้ำปลานะคะนี่ ใส่ตามใจชอบอันนี้ไม่กะประมาณช้อน
พอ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 
ช้อนหนึ่งนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ
มาถือให้
อ่ะถือให้หน่อยนะคะน้ำปลาร้าต้องใส่ทัพพีตวงนะคะนี่
ปลาร้า
โอเคเห็นละ ใส่แค่นี้หนึ่งช้อนโต๊ะ
พอเอ้ย
ถ้า
ซับโต๊ะอะไรซับปีหนึ่ง
ไม่อันนี้ทัพพีแบนๆช้อนโต๊ะนะคะ ถ้ามันใส่ช้อนมัน หนึ่งช้อนพอดีเลยยายหน้าสดนะ หน้าสดทุกวันเลยช่วงนี้มาอยู่บ้านหน้าสดทุกวันเลยนะคะ
เอา แม่แม่ครัวเนาะเป็นแม่ครัวมาอย่างนี้เลย
ยายมาอยู่บ้านยายไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวแบบ
หึ
หน้าสดตลอดเลยนะคะนี่นะคะแกงปูนะคะ แกงปูอร่อยมันๆนะคะ นี่วันนี้นะ ก็เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี กินด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ปรุงไปหลายอย่างแล้วนะคะนี่ มันเหลือง
นี่เด้อคนตาพี่น้อง
ยายตำเองนะคะตำเองนะคะ เดี๋ยวจะเอาคลิปตำมาใส่ด้วยนะคะ ตอนตำตอนเริ่มต้นตอนแกงนะคะ
น้องเอ้ยทำไมไม่เอาผักลงล่ะ
แล้วก็แต่ยายจะให้ดูคลิปกินต่างหากนะ
เอาผักลงเลย
ผักแล้วนะคะ เอฟ ซี
หยิบใส่เด้อ
ไม่หยิบ จะเทเลยเพราะว่าถ้าเราทำสะอาดแล้ว
เทไม่ได้กลัวมีน้ำไง
ไม่มีน้ำ
อย่าอย่าถือให้
ผักเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ก็จะปิดฝาไว้นิดหนึ่ง ปูหนึ่งกิโลนะคะนี่
โอ้ยน่ากินมากเลยเนาะ
ปูหนึ่งกิโล กิโลละห้าสิบบาท เพราะว่าถ้าแกงเองทำเองมันจะอร่อยนะคะ แล้วก็เหลืออันนี้ใส่ตอนจบนะคะ ผักชีลาวกับผักอีออมหรือผักขะแยงนั่นแหละ ใส่ตอนจบ ตอนนี้กำลังเดือดเหลืองอร่ามนะ
ไฟจะดับแล้ว
เอฟ ซี กลัวไฟดับรีบทำกับข้าว เดี๋ยวยายจะเปิดให้ดูเด้อพี่น้องบ่ต้องเบิ่งหน้าข่อยเบิ่งแกงเด้อจังแซ่บ
อืม
อุ้ยปูทำกับมือนะคะ นี่นะคะ แกงเองกับมือแล้วก็ตำเองกับมือ เดี๋ยวยายจะไปต่อให้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็คลิปกินยายจะถ่ายคลิปเต็มๆเลยนะคะ อันนี้แกงจบลงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ยายจะไปต่อคลิปตำ แล้วก็จะไปต่อคลิปแกะปู มันมีหลายอย่างล้างปูด้วย โอ้สารพัดกว่าจะได้กิน ว่ามันลำบากขนาดไหนกว่าจะได้แกงหม้อหนึ่งนะคะ ถ้าไปขายก็ไม่คุ้มด้วย เอฟ ซี นี่ น่ากินมากหอม
เอาผักอันนี้ใส่ก่อน นี่นี่ผักอันนี้นี่ผักกระแยงใส่ก่อนนะจะได้หอมมาก
หอมเลยนี่นะคะ
เออผักกระแยงไม่ไม่ไม่
อันนี้ผักสุดท้ายแล้วนะคะ
ไม่เอาขะแยงขะแยง ขะแยง
ใส่พร้อมกันเลยเพราะมันเสร็จแล้ว
เอา
นี่นะคะเสร็จแล้ว
มันทำไมจะสุกเร็วแท้
อันสุดท้ายแล้วนะคะนี่ โอ้ยแสบเด้อพี่น้อง
ยังไม่ได้ชิมเลย
มันอร่อยแล้วข่อยหอมเข้าปากเข้าจมูกข่อยแล้ว มีผักยอมเด้อพี่น้องเลย
อะไร
ผู้ใดอยู่กรุงเทพอยู่ไทยกะคืนหอดบ้านก็มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินแกงปูฝีมือยายสมรเด้อ
เออเอาเดือดปับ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 เลยติว
ชื่อเล่นยายชื่อว่ากระแตเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ฮู้กับเบิ่งซะ ชื่อเล่นยายชื่อว่ากระแต ถ้าอยู่กรุงเทพเขาไม่รู้จักนะถ้าอยู่มหาชัยเขาเรียกแต่กระแต อยู่กรุงเทพเขาไม่เรียก โอ้ยเหลืองอลามพี่น้องเลย
เป็นยังเป็นยังดอก เป็นยัง
นี่เด้อพี่น้องเอ้ยเหลืองอลาม ปูเป็นก้อนๆเลยนะคะนี่ถ้าเราตำเองมันจะเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะ แสบบอแสบบอ
ยังไม่ได้ชิมเลย
เดี๋ยวยายจะชิมดูเดี๋ยวช้อนมาก่อนนะ เดี๋ยวขอช้อนก่อน
เอาช้อนกลางมาชิมเลย
เดี๋ยวช้อนก่อนนะ เอฟ ซี
ดูว่าน่ากินมากเลย
ว่ายายจะไปตัดต่อหลายคลิป
ไหนไม่ได้เลี้ยงหลานจ้า
ค่ะหลานเด้อ กดให้ยายสอนยายกรด้วยนี่ช้อนกลางแล้ว
เออเพราะว่ายายสอนเลี้ยงหลานไปไหนไม่ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวยายจะชิมดูแล้วว่าอร่อยหรือยัง
โอ้ยแซ่บ
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีหอมบักกะแยง